สวัสดีค่ะ ก็พบกับกิฟอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะกิฟก็จะพาเพื่อนๆมาถัก กระเป๋า cupcake กันนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นใบใหญ่กว่าคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วกิฟถักเป็นใบจิ๋วนะคะ แบบนี้ขนาดก็จะต่างกันประมาณนี้นะคะ ใบใหญ่ก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มาค่ะ เรามาชมวิธีทำกันเลยนะคะ
เราจะใช้ไหมพรม2เส้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบโอวัลตินนะคะ แล้วก็ใช้เข็ม crochet เบอร์ 7นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นโซ่นะคะ 1โซ่เพื่อล็อกไหมไว้นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 6x นะคะ 1x 2x 3x 4x 5x 6x นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ ในแถวที่2นี้นะคะ เราจะถัก V นะคะ ทั้งหมด 6V จะได้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ V นะคะ ก็คือการถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ1V 2V 3V 4V 5V แล้วก็ 6V นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาแถวที่3 เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ แถวที่3 เราจะถัก XV นะคะ ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ จะได้ทั้งหมด 18 หลัก 1x แล้วก็ 1V 1x แล้วก็ V นะคะ ต่อมาแถวที่ 4 นะคะ เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ เราจะถัก 2xV นะคะ ทั้งหมด 6 ชุด จะได้ทั้งหมด 24 หลักนะคะ 1x 2x แล้วก็ 1v นะคะ 1x 2x แล้วก็ 1v
ต่อมาแถวที่ 5 นะคะ
เราจะถัก 3xV นะคะ ทั้งหมด 6 ชุด จะได้ทั้งหมด 30 หลักนะคะ 1x 2x 3x แล้วก็ 1v นะคะ 1x 2x 3x แล้วก็ 1v นะคะ ต่อมานะคะ แถวที่ 6 เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ แถวที่ 6 นะคะ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 30x โดยที่ว่าเราจะเกี่ยวแค่ 2 เส้นด้านบนนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะเกี่ยวแบบนี้นะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ เราจะเกี่ยวแค่ด้านบนแบบนี้นะคะ 1x 2 3x 4 5 6 7 8 ต่อมาแถวที่ 7 นะคะ เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 30x นะคะ 1x 2x 3x 4x 5 ต่อมานะคะ แถวที่ 8 เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ เราจะถัก 4xV นะคะ ทั้งหมด 6 ชุด จะได้ทั้งหมด 36 หลัก 1x 2x 3x 4x แล้วก็ 1v นะคะ 1x 2x 3x 4x แล้วก็ 1v ต่อมาแถวที่ 9 นะคะ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 36 หลักนะคะ 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x
แถวที่ 10 และแถวที่ 11 นะคะ เราจะถักเหมือนกับแถวที่ 9 เลยนะคะ
ก็คือการถัก x ทั้งหมด 36x นะคะ 1x 2x 3x 4x 5x ต่อมาแถวที่ 12 นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีไหมพรมกันนะคะ โดยที่เราจะใช้เป็นไหมพรมสีชมพูนะคะ เราก็จะดึงตรงนี้ออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมพรมสีชมพูเข้าไป แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะถัก 5xv นะคะ ทั้งหมด 6 ชุด จะได้ทั้งหมด 40 หลักนะคะ นะคะ 1x 2x 3x 4x 5x แล้วก็ 1v นะคะ ต่อมาแถวที่ 13 นะคะ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 40x 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x ต่อมานะคะ แถวที่ 14 ถึงแถวที่ 17 นะคะ เราก็จะถักให้เหมือนกับแถวที่ 13 เลยนะคะ โดยที่ว่าเราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 40x 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x นะคะ เมื่อเราถักแถวที่ 13 ถึงแถวที่ 17 แล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาถักแถวที่ 18 กันนะคะ แถวที่ 18 นะคะ เราจะขึ้นโซ่นะคะ 1 โซ่แบบนี้ แล้วก็เว้น 1 ช่องนะคะ แล้วก็ถัก x แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่ 1 โซ่ เว้น 1 ช่อง ถัก x ขึ้นโซ่นะคะ เว้น 1 ช่อง ถัก x ขึ้นโซ่เว้น 1 ช่อง แล้วก็ถัก x นะคะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดไหมนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำขอบของ cupcake ตรงนี้กันนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีชมพูนะคะ 1 เส้น เราจะเกี่ยวไหมเข้ามา แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่ 3 1 2 3 แล้วก็หลักถัดมานะคะ ก็คือตรงนี้ เราจะถัก F นะคะ ทั้งหมด 2F 1F 2F นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่ 3 1 2 3 แล้วก็ปิด C นะคะ ที่หลักถัดมา เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิม 1 2 3 แบบนี้นะคะ หลักถัดมานะคะ เราก็จะถัก F นะคะ ทั้งหมด 2F นะคะ 1F แล้วก็ 2F นะคะ จากนั้นนะคะเราจะขึ้นโซ่3 1 2 3 นะคะ แล้วก็ปิด C ที่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยนะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 แล้วก็ หลักถัดมานะคะ 2F 1F 2F นะคะ แล้วก็โซ่3 1 2 3 นะคะ แล้วก็ปิด C เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำสายกันนะคะ สายแบบนี้เลย เราจะใช้ไหมพรมนะคะ สีแดง2เส้น แล้วก็ใช้เข็ม crochet เบอร์5นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด60โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 ดึงตรงนี้ให้ตึง 6 7 8 9 10 11 12 13 14เมื่อเราถักครบ 60 หลักแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ดึงตรงนี้นะคะให้ตึง แล้วก็ เราก็ตัดไหมนะคะ เราจะเหลือปลายไหมไว้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสายของเรานะคะ มาร้อยเข้ากับเข็มเย็บไหมพรมนะคะ แล้วเราจะ แทงเข็มไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงช่องที่เราถักเป็นโซ่เราเว้นไว้เนาะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็แทงออกมาตรงนี้นะคะ ให้ออกช่องเดียวกัน แบบนี้จากนั้นนะคะ เราก็จะ ผูกปมแบบนี้ ผูกปมสัก2ปมนะคะ แล้วก็ผูกเป็นโบ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็รูดแบบนี้ได้เลย ก็จะได้เป็น cupcake แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ เศษไหมพรมนะคะ แบบนี้ เราจะมาทำเป็นเนี่ยนะคะ เป็นเกล็ดๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแทงเข็ม เข้ามาที่ตรงนี้เลย แถวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ แทงขึ้นไปเฉียงเฉียงแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาผูกทีหลังทีเดียวเลยเนาะ เราก็จะเว้นแบบกะระยะห่างเอาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมี นี่นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะ ใช้เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ช่วงนี้ ก็คือแถวบนแถวนี้นะคะ แล้วก็เฉียงเฉียง แล้วก็จะเป็นสีส้ม สีเขียว สีม่วง เมื่อเราเสร็จตรงแถวนี้แล้วนะคะ เราก็จะ เย็บด้านบนต่อนะคะ อีกหนึ่งแถว ก็จะเป็นช่วงนี้เลย เมื่อเราทำด้านนอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ต่อมานะคะ ด้านใน เราก็มาพลิกกลับนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะมาผูกปมกัน แบบนี้นะคะ ผูกปมแล้วก็เราจะนำกรรไกรมาตัดนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ตัดนะคะ ตัดให้หมดเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับเลยนะคะ แล้วเราก็รูด
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟหรือเปล่าคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟนะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของกิฟนะคะเดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ